เอ้ยนี่มันเตาเผา เอาเหล็กดีกว่าฮึบปังโอ้โหเกือบตาย
Strong as a spell, I'll never
เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านนะครับผมเราอยู่ในเกม Minecraft เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราผมได้ไปเจอ add-on ที่น่าสนใจนะครับผม add-on ที่จะทำให้การระเบิดเปลี่ยนไปนะครับผมก็สำหรับระเบิดใน Minecraft ปกติก็จะเป็นอ่า ที เอ็น ที ปกติใช่ไหมครับสีแดงนะครับผม สีแดงแล้วก็มี ที เอ็น ที นะครับผมแต่อันนี้จะเปลี่ยนไปนะครับจะกลายเป็นบล็อกหญ้าบล็อกดินบล็อกแร่เพชรแล้วก็พวกเตาเผาอะไรเงี้ยสามารถระเบิดได้นะครับผม โอเคเนี่ยอยากจะรู้ไหมเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องจัดการกับ skeleton นี่เนี่ย โอเคนะผมก็ถ้าเราจะเสกมามันก็จะง่ายเกินไปนะเราก็จะไปตามหามันกันนะครับผมซึ่งวัตถุดิบหลักๆก็คือผงของ creeper นั่นเองครับผงระเบิดนั่นเองนะครับผมแต่เราต้องตัดไม้ก่อนเนาะ นะครับผมต้องตัดไม้กันก่อนเฮ้ย skeleton อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะผม นี่ฮะเราก็ได้ผง gunpowder gunpowder อะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้ผมเรียกมันว่าผงระเบิดแล้วกันโอเคแล้วนี่เราได้มีผงระเบิดมาทั้งหมดสองอันนะมันต้องใช้ทั้งหมดสี่อันนะครับผม ซึ่งเราต้องตามหาจากเจ้าตัว creeper นะครับผม โอเคนะเดี๋ยวผมขอตัดไม้เพิ่มอีกสักหน่อยนะ ซึ่งบอกเลยว่าระเบิดอันนี้จะเนียนมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคต่อไปก็กล่อง craft นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะหาเหมืองนะฮะหาเหมืองเพื่อลงเหมืองกันดีกว่านะครับโอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมมาหาเหมืองแล้วเราก็ได้เจอกับแตงโมนะฮะ โอเคเราเก็บไปเลยนะผมสำหรับอาหารของเรานะฮะ ไหนดูซิได้เท่าไหร่ ได้มาสามสิบสี่อันน่าจะพอนะเราไปตามหาเหมืองกันต่อนะ โอเคเราต้องการเจ้าตัวเพื่อเป็นทอสเนาะ โอเคตอนนี้เราได้เจ้าตัวถ่านหินมาทั้งหมดสิบสามอันนะเราก็จะมา craft torch กันนะครับ โอเคสามสิบกว่าอันน่าจะพอนะครับผม โอเคเรามาสำรวจเหมืองกันเลยเฮ้ยเราเจอเหล็กนะฮะไปไป กันบ้างนะครับโอ้โหเราจะได้เจอกับที่เราต้องการนะนั่นก็คือเจ้า ยาสีเขียวอืมอยากให้มันระเบิดโอ้โหจบแล้วครับเสียดายอ่ะ โอเคท่านผู้ชมเราเจอเหล็กแบบมหาศาลเลยครับ เราจะขุดกันนะ โอ้โห เยอะมากครับท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรอ่ะใครยิงผม เฮ้ยนี่ไง ตับหัวเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราขุด copper เอาไว้ครับเจ้าตัวเผานะครับผม เดี๋ยวเราทำการ craft เตาเผากันก่อนนะครับผมเราได้เหล็กมาก็หนึ่งชุดเลยนะ โอเคเราจะแบ่งเป็นเตาละยี่สิบนะ โอเคเดี๋ยวเราเผาเหล็กกันก่อนนะครับผม โอเคนั้นเราก็ได้เหล็กมาจำนวนหนึ่งแล้วเราจะ craft เป็นเกราะนะหมวก เสื้อนะฮะแล้วก็รองเท้าซึ่งยังเหลือกางเกงนะเราต้องรอเหล็กของเรา ครับ เอาออกมาก่อนนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้กางเกงไหมอ่ายังครับยังไม่ครบ โอเคเราเราคราฟกางเกงกันเลย โอเคตอนนี้เราก็ได้ชุดเกราะเหล็กมาครบชุดแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็นโล่เนาะ เอาโล่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทดลองกับระเบิดนะเราต้องการโอเค เราได้โล่แล้วนะท่านผู้ชม อ่าโอเคพวกนี้ก็รื้อ อ่าเก็บรื้อเพื่อความธรรมชาตินะฮะโอเคเราไปกันต่อนะครับผม นี่ผมได้มาสำรวจไว้นิดหน่อยนะไปโอเคผมต้องการ creeper นี่ไง creeper จำนวนสองตัวนะฮะ เฮ้ยอย่าระเบิด ซึบโอเคหนึ่งตัวมันจะระเบิดไหมเฮ้ยไม่ได้เราต้องรอมันมาใกล้ๆก่อนนะเฮ้ยชึบ เอออย่าระเบิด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 อือหือมันจะระเบิดอย่างเดียวนะท่านผู้ชม เราไม่มีธนูนี่เรามีธนูนี่ อย่าบัง creeper ดิเฮ้ยโหล creeper โอเค creeper ตายละ อาจารย์บานครับ อาจารย์บานฮะ นี้เป้าหมายของเราคือผง creeper ซึ่งเราฆ่าเมื่อกี้ไปสองตัวเราไม่มีเลยครับ โอ้ my god ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมไปไปกันต่อฮะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็น่าขึ้นมาข้างบนนะเมื่อกี้ในเหมืองมันไม่มี monster นะผมผมได้ตัดสินใจขึ้นมาข้างบนนะก็ เป็นตอนคืนพอดีนะฮะก็ monster เยอะมากนะครับผม โอเค แต่ตอนนี้เราต้องการ creeper นะเราไม่ต้องการซอมบี้เนาะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่ตรงไหนนี่ไงครับเราเจอ creeper ละ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งหนีหนีหนีอย่าให้มันระเบิดอย่าให้ระเบิดอย่าให้ระเบิด อย่าอย่าระเบิดนะอย่าระเบิดอย่าระเบิดครับขอเรื่องอย่าระเบิดอย่างเดียว โอเค เราได้ผงระเบิดมาแล้วผมเห็นผลผลระเบิด drop แล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ได้ผลระเบิดมาทั้งหมดห้าอันแล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่เราต้องการใช้นะ โอเคตามหา creeper กันต่อท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมตามหาเจ้าตัว creeper มานานแล้วตอนนี้ก็ได้เจอแล้วนะเจอสมใจอยากแต่มัน อ๋อก็เยอะอยู่นะไม่ได้มีแค่ตอนนั้นนะสิ ปึ๊บ โอเควิ่งครับ นี่มัน dungeon ชัดๆขอเติมอาหารก่อนแต่เพิ่งเข้ามาแล้วนะ ขอเติมอาหารก่อนขอเติมอาหารก่อน อันนี้ ของไปฮะทุกคนท่านผู้ชม อือหือ ตามหา creeper ฮะตอนนี้เราเจอไปสองที่อือหือ มันมากท่านผู้ชมอือหือ เรียบร้อย เมื่อกี้ creeper อยู่ตรงไหนเอ่ยสองตัวนี่ฮะ creeper เจอแล้วหนึ่งตัวฮะ อืมอืมโอเคเราได้ถูกมาแล้ว เป็นเก้าอันแล้วท่านผู้ชม มา creeper อีก นี่ไง ไม่ต้องทันได้ระเบิด เรียบร้อยได้มาสิบเจ็ดอันแล้วครับท่านผู้ชม โอเคได้มายี่สิบอันแล้วครับท่านผู้ชม ยังไม่พอนะยังไม่พอเราต้องการอีกประมาณสัก อ่าสิบอันนะถึงถึงถึงยี่สิบอันนะสิบถึงยี่สิบอันนะครับผม โอเค แต่ตอนนี้เราต้องเติมอาหารก่อนนะ อาหารของเราก็มีแต่แตงโมนะโอ้โหเพิ่มทีละหลอดได้ เราเจอ creeper อีกหนึ่งตัวแล้วครับผม ตอนนี้ท็อตเราก็จะหมดแล้วนะ เราไม่ได้ขุดอ่าได้อาหารมาด้วยดิ ใส่ฮะ ไป เป็นยี่สิบสี่อันแล้ว แต่สงครามยังไม่จบครับเดี๋ยวเพิ่งมาสบอาหาร เยอะมาก เกิดเรื่อยๆเลย เยี่ยมมาก อ่า โอเคเราเราขุดบล็อกหินกันนะ หิน เอ้ยแมงมัวแล้วตอนนี้ ตอนนี้มัวแล้วท่านผู้ชม ลนจัด โอเคเราตามหา creeper กันต่อนะฮะ เราจะไม่อยู่กับ skeleton นะเพราะว่า ผมเกลียดมัน ตอนนี้เรารัก creeper นะเราต้องการ creeper จำนวนมากนะ อืมโอเคได้สามสิบอันนะครับท่านผู้ชม ปั๊บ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 โอเค ไม่ได้ สามสิบอัน ตัวนี้เป็นมุมแคบนะอาจจะอันตรายนิดนึงแต่ก็ไม่หวั่นนะ โอเค ฆ่าเก็ตแก skeleton อืม โอ้โอ้โอ้โห skeleton เกาะทองโอ้โห วิ่งดิครับรออะไร โอ้โหท่านผู้ชมโอ้โห ผีเด็กมาผีเด็กมาอย่าอย่าเฮ้ยผีเด็กมาทุกคน ผมโคตรเกลียดเลย เราต้องหาที่แอบก่อน เฮ้ยมันรู้มันรู้ได้ไงมันรู้ได้ไงไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ โอ้โห มันเยอะมากเลยท่านผู้ชมผมต้องต่อตัวละ ปึ๊บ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  อ่า โอเค ตอนนี้ เราต้องกินอาหาร ก่อน ผมน่าจะช้าแล้วสำหรับข้างบนนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน ตอนนี้ผมต้อง วิ่ง วิ่งจ้าวิ่ง ตอนนี้เราต้องไปครับ แล้วตัวระเบิดกันแล้วนะผมก็น่าจะพอแล้วสำหรับผมผงระเบิดนะฮะ ไม่พอเดี๋ยวเราค่อยกลับมาฟาร์มต่อนะผมโอเคไป วิ่งกันตาแตก แล้ววิ่งต่อไปจงวิ่งต่อไป จงวิ่งต่อไปอ๋อ โอ้โหท่านผู้ชม ผมว่าเสกเอามันคงจะง่ายกว่าคราวนี้นะ ไม่ต้องมาลำบากอย่างนี้ด้วย เอ้ยโอ้โหร่วง จริงๆมันผมอาจจะคราฟแค่คร่าวๆให้ท่านผู้ชมดูนะผมจริงๆมันอาจจะมี เยอะกว่านี้แหละมัน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะโอเคตอนนี้ผมว่าประมาณนี้แหละน่าจะโอเคละ โอเคนะฮะ ขอตัดไม้โอ๊กก่อนนะครับผม โอเคนะตอนนี้ยังไม่จบนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขอขึ้นไปทำอ่าคราฟให้ท่านผู้ชมดูบนบนดีกว่านะฮะข้างบนดีกว่า ชึบปึ๊บโอเค โอเคอ่ะล่วง โอเค โอเคตรงนี้แหละน่าจะดีนะครับโอเคต่อไปเราจะมาคราฟเอ่อกล่องคราฟเราอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะฮะเราก็จะมาคราฟเจ้าระเบิดใหม่ที่ได้เพิ่มเข้ามาโดย add-on ตัวนี้กันนะครับผมก็ ให้วางเตาเผาไว้แบบนี้นะอันหนึ่งอันแบบนี้นะ แล้วก็เอาเจ้าผงระเบิดนะ ล้อมแบบนี้นะผม ท่านผู้ชมก็จะได้เตาเผาที่เป็นระเบิดนะฮะโอเคนะตัวต่อไปนะเราก็จะคราฟเจ้าตัว นี้นะต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว cobblestone นะวางไว้แบบนี้นะผม แล้วก็ เอาเจ้าตัวนี้ไปวางแบบนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมก็จะได้ cobblestone ที่เป็นระเบิดมานะครับผมตอนนี้ก็ได้มาสองอันละที่เป็นระเบิดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบล็อกดินนะฮะนี่ฮะบล็อกดิน แบบนี้นะฮะเราก็จะได้บล็อกดินมานะครับผมบล็อกดินที่เป็นระเบิดนั่นเอง ครับซึ่งบล็อกดินมันก็จะมีอีกอันนึงเนาะคือบล็อกหญ้าถูกไหมครับ ซึ่งบล็อกหญ้าเราต้องใช้ silk touch นะในการขุดเนาะผมก็ได้ทำการเตรียมไว้แล้วนะฮะเนี่ยถ้าพอใช้ได้ silk touch มาแบบนี้นะครับผม เจ้าบล็อกหญ้าแบบนี้ ตอนนี้ของเต็มตัวมากเลยนะจากการไปผจญภัยเมื่อกี้นะต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เนาะ บล็อกหญ้านะครับผมแล้วก็เอา gunpowder ไปวางไว้แบบนี้เลย นี่ฮะก็จะได้มาอีกหนึ่งอันแล้วนะครับผม ต่อไปนะเป็นของเจ้าตัว stone นะฮะ ก็วางไว้แบบนี้วางเหมือนกันเลยนะก็จะได้เจ้า stone ที่เป็นระเบิดมานั่นเองนะครับผม โอเคนะผมอีกอันนึงจะเป็นบล็อกทรายนะผมขอไปหาบล็อกทรายก่อนนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเจอบล็อกทรายเลยแล้วกันนะครับผมไปเลยโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาเจอทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะขุดไปเลย มันใช้บล็อกเดียวเองนะครับผมโอเคต่อไปนะจะเป็นบล็อกทรายนะทรายระเบิดนั่นเองนะครับผมนี่เราก็จะได้ทรายระเบิดนี้เลยนะครับผมโอเคตอนทรายระเบิดนะครับผม บล็อกหญ้าระเบิด อ๋อเตาเผาระเบิด cobblestone ระเบิดแล้วก็ดินระเบิดแล้วก็ stone ระเบิดนะครับผม โอเคเราจะมาลองกันเลยนะครับผมว่าระเบิดพวกนี้จะรุนแรงแค่ไหนนะมันจะทำงานแบบไหนนะครับผมโอเคอันดับแรกเรามาลองที่ระเบิดทรายกันนะครับท่านผู้ชมโอเคเรียนเลย ปุ๊บนะแล้วทำการอือหือเมื่อเราทำการขุดมันนะมันก็จะทำการระเบิดนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราลองอีกลูกนึง เรามีทรายเยอะเรามีทรายเยอะ ปึ๊บนี่ครับเราแค่เหยียบมันก็ระเบิดนะครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดไปเลย ดูดูดูแรงระเบิดสิครับโอ้ดูแรงระเบิดนี่โคตรสุดยอดนะต่อไปนะเป็นบล็อกคิดบล็อกหญ้านะฮะดูนะความเนียนของมันคือ นะมันจะต่างจากบล็อกอื่นนิดนึงนะครับผมก็คือถ้ามันไปอยู่กับ แต่พวกไอ้บล็อกที่มันอยู่ไกลๆนะเนี่ยแห้งๆแบบนี้นะมันก็จะเนียน นะครับผมโอเคซึ่งวิธีการที่มันจะระเบิดก็คือการทุบแบบนี้นั่นเองนะแต่ผมจะลองวิธีการเหยียบนะครับผมปุ๊บปังโอ้โหเป็นไงท่านผู้ชม โอ้โหระเบิด อันนี้เรามีเกาะนะฮะถ้าเราไม่มีเกาะเราน่าจะตายเลยนะครับผม นี่นะเจ้าเจ้าบล็อกหญ้านะฮะบล็อกหญ้าระเบิดนั่นเอง นะฮะ ต่อไปเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผม copper นะฮะก็เหยียบก็ระเบิดเหมือนกันนะอือหือ สุดยอดไปเลยฮะแรงระเบิด ต่อไปเป็นบล็อกดินนะฮะบล็อกดินก็เหยียบก็ระเบิดกันครับปังโอ้โห ไม่ได้ตายเพราะระเบิดนะตายเพราะตก <laughs> ต่อไปเป็น stone นะอ่ะ นี่ครับความเนียนของมันนะท่านผู้ชมรู้ไหมว่าบล็อกไหนคือบล็อกระเบิด อ่าไม่มีใครรู้นะเราก็เดินไปต่ำ เนี่ยเกือบตายนะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวอ๋อเตาเผาระเบิดนะครับผมปุ๊บ หรือว่าวันนี้เราเราอยากจะเผาเหล็กนะ วันดีคืนดีฮะ เอ้ยนี่มันเตาเผา เผาเหล็กดีกว่าปึ๊บปังโอ้โหเกือบตาย เกือบตายเพราะเผาเหล็ก <laughs> นะผมก็ประมาณนี้นะผมก็สำหรับ add-on ระเบิดตัวนี้นะ ก็มันก็มี ลูกเล่นที่ผมคิดว่าสุดยอดดีเหมือนกันนะเอาไว้แกล้งเพื่อนนะผมก็อย่างบล็อกหญ้าเนี่ยกด เฮ้ยเพื่อนตีหญ้าบล็อกหญ้าให้หน่อยอือหือเรียบร้อยเอาไปขวางประตูบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยโอ้ได้นะท่านผู้ชมเออ อันนี้ก็จะแบบเอาไปวางไว้หน้าเพื่อนไงเฮ้ยเพื่อนเผาเผาเหล็กเผาเหล็กอือหือเรียบร้อย บอกเลยครับบันเทิงนะครับผมสำหรับ add-on นี้นะครับผม โอเคนะก็ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ add-on นี้นะ ก็ใครก็จบไปแล้วนะสำหรับ add-on นี้นะผมก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ